ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Air Superiority ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่และเทคโนโลยีการขับขี่ที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งเข้าสู่บทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับ Honda XBlade รุ่นปี 2026 มอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตสตรีทที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความคมเฉียบในการออกแบบและความสามารถในการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน XBlade เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถที่ดูแข็งแกร่ง สปอร์ตและมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครปี 2026 นี้ Honda ได้ทำการปรับปรุงหลายอย่างเพื่อให้รถตอบโจทย์ทั้งในด้านความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพการขับขี่และความคุ้มค่าของราคาเราจะมาดูกันทีละแง่มุมในรูปแบบบทสนทนาเล่าเรื่องที่ยาวต่อเนื่อง โดยไม่มีหัวข้อเพื่อให้คุณที่เป็นผู้ชมและผู้สนใจเจ้า XBlade คันนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนที่สุดเหมือนกำลังฟังรีวิวภาคสมบูรณ์ที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในวิดีโอเดียว Honda XBlade 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับการอัปเดตใหม่ให้มีความดุดันขึ้นกว่าเดิม ไฟหน้าและโฉบเฉี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ถูกปรับปรุงให้คมขึ้น สว่างขึ้นและมีลุคที่ฟูตูริสติกมากกว่าเดิมเล็กน้อย Honda ยังคงยึดคอนเซปต์การออกแบบสไตล์ Robo Face ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ XBlade มาอย่างยาวนานแต่ในรุ่นปีนี้ได้เพิ่มรายละเอียดทางแอโรไดนามิกบางส่วนเพื่อให้ตัวรถมีความนิ่งเมื่อใช้ความเร็วสูง รวมถึงการปรับสเกลแฟริงด้านข้างให้มีความเข้ารูปและลดแรงต้านลมได้ดียิ่งขึ้น ผู้ขับขี่ยังคงได้สัมผัสถึงภาพลักษณ์ความสปอร์ตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแม้กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ในระดับกลาง เหมาะสมกับผู้ขับขี่หน้าใหม่หรือผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีความเป็นอเนกประสงค์สูง ไฟท้ายและตำแหน่งเบาะถูกออกแบบให้เข้ากับสไตล์สตรีทไบค์อย่างแท้จริง ขณะที่สีตัวรถปี 2026 ก็มีความมสดและคมทำให้ดูโดดเด่นทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ในด้านราคา Honda XBlade 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่ามากที่สุดในคลาสเดียวกัน ด้วยกลยุทธ์ของ Honda ที่ต้องการรักษาตำแหน่งของ XBlade ให้เป็นตัวเลือกที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้ใช้ในหลายประเทศ ราคาจึงถูกตั้งให้อยู่ในระดับแข่งขัน โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกลุ่มผู้ขับขี่วัยรุ่นและวัยทำงานจำนวนมาก Honda ยังเน้นให้ XBlade เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง จึงไม่ได้ผลักราคาให้สูงเกินไป แม้จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่และวัสดุที่ดีกว่าในหอลายจุด ราคาของรุ่นปี 2026 นี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับฟังก์ชันและความทนทานที่ได้รับ ผู้ที่เลือก XBlade จึงไม่เพียงแต่ได้รถที่ดีแต่ยังได้รถที่มีต้นทุนการดูแลรักษาต่ำ เป็นมิตรกับผู้ใช้ไม่ว่าจะใช้เป็นยานพาหนะประจำวันหรือใช้เดินทางไกลเป็นครั้งคราวก็ตาม ขยับเข้าสู่หัวใจของตัวรถอย่างเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง Honda XBlade 2026 ใช้เครื่องยนต์แบบ 162.7 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ถูกปรับแต่งใหม่เพื่อให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้การตอบสนองของคันเร่งดีกว่าเดิม และช่วยลดการสั่นสะเทือนในรอบสูง ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงความลื่นไหลของเครื่องที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่าย แต่ยังคงมอบประสบการณ์ความสปอร์ตเมื่อเร่งแซงหรือใช้ความเร็วบนถนนโล่ง ระบบเกียร์ 5 สปีดได้รับการปรับชุดอัตราทดใหม่ให้สัมพันธ์กับกำลังเครื่องยนต์อย่างลงตัว ทำให้เกียร์ไม่กระชากหรือหนักจนเกินไป โดยเฉพาะเมื่อต้องใช้งานในเมือง การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกแต่ยังอยากได้อารมณ์สปอร์ตเบาๆ ในการขับขี่รถยังรองรับการเร่งจากจุดหยุดนิ่งได้ดี และมีอัตราเร่งช่วงกลางที่แข็งแรงพอสำหรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ในภาพรวมของระบบเครื่องยนต์ XBlade 2026 ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือและความประหยัดที่เป็นจุดแข็งของ Honda พร้อมเพิ่มความสมัยใหม่ให้เข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้นอีกระดับ ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda XBlade ปี 2026 ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตามแบบฉบับของ Honda โดยเฉลี่ยสามารถทำตัวเลขการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการบรรทุก ความประหยัดระดับนี้ทำให้ XBlade เป็นหนึ่งในรถที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางทุกวัน ไม่ว่าจะในเมืองที่ต้องเจอการจราจรหนาแน่น หรือการใช้ความเร็วปานกลางบนทางหลวงระยะกลาง Honda ให้ความสำคัญกับการจูนหัวฉีดและระบบอากาศเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในทุกช่วงรอบ ไม่ว่าจะรอบต่ำที่ต้องการความประหยัดหรือรอบกลางที่ต้องการความเร็วสม่ำเสมอ ผู้ใช้หลายคนชอบ XBlade เพราะสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้งทำให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถเพื่อการทำงานหรือเดินทางประจำ น้ำหนักตัวรถที่ไม่หนักเกินไปยังช่วยให้การวิ่งในเมืองเป็นไปอย่างคล่องตัว และทำให้รถกินน้ำมันน้อยลงในทุกสภาพเส้นทาง เข้าสู่ความสบายภายในตัวรถเบาะนั่งของ Honda XBlade 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความหนากว่าเดิมเล็กน้อยและมีวัสดุรองรับแรงสั่นสะเทือนที่ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ระยะไกลสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตำแหน่งแฮนด์บาร์และพักเท้าถูกจัดวางให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ ไม่ชันเกินไปและไม่ก้มมากจนเสียความสบาย เมื่อใช้งานในเมืองหรือในการจราจรที่ต้องหยุดออกตัวบ่อยครั้ง ผู้ขับขี่ยังคงรู้สึกว่า XBlade เป็นรถที่ควบคุมง่ายไม่ทำให้ล้าหรือเมื่อยจนเกินไป แม้ว่าจะต้องใช้งานหลายชั่วโมงติดต่อกัน ขนาดถังน้ำมันและตำแหน่งการติดตั้งก็ถูกออกแบบให้ไม่เกะกะทำให้ผู้ขับขี่สามารถขยับตัวในเบาะได้สะดวก นอกจากนี้พื้นที่เก็บของบริเวณใต้เบาะถึงแม้จะไม่ใหญ่แบบสกูตเตอร์ แต่ก็เพียงพอสำหรับเก็บของชิ้นเล็ก เช่นเอกสารใบขับขี่หรืออุปกรณ์ซ่อมที่จำเป็นบางส่วน โดยรวมแล้ว XBlade 2026 เป็นรถที่ให้ความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบายได้ดีอย่างน่าประทับใจ เมื่อพูดถึงระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ Honda XBlade รุ่นปี 2026 ได้รับการอัปเดตชุดหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบให้ชัดกว่าเดิมและมีแสงสว่างที่เหมาะสมทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าจอจะแสดงข้อมูลสำคัญเช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันต่อเนื่อง ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงสถานะเกียร์และไฟแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนการแสดงผลและมีความทันสมัยและอ่านง่ายไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดของแฮนด์ นอกจากนี้ Honda ยังเพิ่มระบบเชื่อมต่อผ่านบลูทูธสำหรับการแจ้งเตือนโทรศัพท์และข้อความ ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้ขับขี่ที่ต้องการติดตามข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูระหว่างการขับขี่ แม้จะไม่ได้เป็นระบบเชื่อมต่อที่ซับซ้อนแบบในรถบิ๊กไบค์ แต่ฟีเจอร์ที่เพิ่มมานี้ก็เพียงพอและมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่ ทำให้ XBlade เป็นรถที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Honda XBlade 2026 มาพร้อมดิสเบรกหน้าและหลังพร้อม ABS แบบช่องสัญญาณเดี่ยวเพื่อป้องกันการล็อกของล้อหน้าเวลาต้องเบรกกระทันหัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นเทเลสโคปิกแบบมั่นคงและด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่ตั้งค่าใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ใช้โช้คแก๊สหรือระบบซับซ้อนเหมือนรุ่นใหญ่ แต่สำหรับสตรีทไบค์คลาสนี้ถือว่าให้ประสิทธิภาพและความมั่นคงได้มากเกินพอ ไฟฉุกเฉินไฟเลดรอบคันรวมถึงการมองเห็นของไฟหน้าในเวลากลางคืนล้วนทำงานได้ดีและช่วยเสริมความปลอดภัยต่อผู้ใช้ในทุกสภาพการขับขี่ นอกจากนี้โครงสร้างเฟรมได้รับการเสริมความแข็งแรงทำให้การเข้าโค้งหรือการขับบนพื้นผิวขรุขระมีความมั่นใจมากขึ้น Honda ยังออกแบบตัวรถให้มีน้ำหนักสมดุล ไม่หนักไปด้านหน้าและไม่เบาเกินไปด้านหลัง ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่าย โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อมาถึงช่วงท้ายเราสามารถสรุปได้ว่า Honda XBlade 2026 เป็นหนึ่งในรถสตรีทไบค์ที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งและโดดเด่น ระบบเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ช่วงล่างและระบบเบรกที่มั่นใจได้ รวมถึงความสะดวกสบายที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีความสปอร์ตแต่ไม่ต้องการจ่ายสูงเกินไป ต้องการความทนทานและไม่จุกจิกการเลือก XBlade ถือเป็นตัวเลือกที่เกินคุ้ม Honda ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นรถคลาสกลาง แต่คุณภาพพื้นฐานของแบรนด์ยังคงโดดเด่นและตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ดีในทุกด้าน สำหรับปี 2026 นี้ XBlade คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ให้ความครบเครื่องที่สุด ทั้งในด้านสไตล์ฟังก์ชันและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง